เราจะกระโดดลงไปแล้วนะครับ
ลงไปเลยครับ
สามสองหนึ่งยาฮูสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มาพบกับน้องมังกรแล้ววันนี้น้องมังกรจะมาเล่นแมป
ฟิต
ฟิต
ชึดชึดชึดตกปลา แมปตกปลานั่นเอง
ไปกัน
อันนี้เรือมังกรเหรอ
ใช่สองหมื่นบาท
อุ้ยเหมือนล่าสุดที่ ไปกับมังกรนั้นมันเป็นเรืออะไรเรืองแสงเนี่ย อุ้ยนี่อะไรอ่ะ
น้ำวนครับ
โอ้น้ำวนมันเป็นอย่างนี้เหรอตะข่ายสีชมพูเนี่ยนะ
ไม่ครับถ้าไม่ถ้าไม่เปิดเรดาร์ปลาจะไม่เห็นแค่น้ำวนครับ
อ๋อ หนูเปิดเรดาร์ด้วยเหรอ
นี่
เอามาทำไมอะเรดาร์
เราจะกระโดดลงไปแล้วนะครับ
ลงไปเลยครับ
สามสองหนึ่งยาฮู
เว้ย โอ้ แล้วไปไหนเนี่ย
เรา มาที่ไหนเนี่ย
อ๋อ เราต้องมีเครื่องช่วยหายใจเปล่า
ว้าว ไม่ต้องมี ไม่ต้องมีเจ้าสิ่งนี้ด้วยครับเพื่อเปิดประตู
เย้ ยทำไมกุญแจมันมาโหฬารอย่างนี้
มีกุญแจที่มโหฬารกว่านี้ด้วยครับ นี่ครับ
เอาไว้เปิดอะไรวะเนี่ย
เอาไปเปิดประตูค่ะ
ประตูบ้าน กุญแจใหญ่ใช่ไหม โอ้ยประตูบ้าอะไร โอ้โห
มันคือประตู
ยาจ้ะ
เรามีเกียร์เลอร์สามารถลงได้แบบช้าๆ
โอ้โห ขนาดอยู่ในทะเลยังต้องมีร่มอีก บ้าไปแล้วร่มชูชีพ
ร่มชูชีพ นี่ เออ
มันคือใต้น้ำจริงปะเนี่ย
ตกเออ จริงครับมีใต้น้ำมีคิโต้ด้วย อ่ะแต่ถ้าเราจะเปิดกุญแจตรงนี้เราต้องคุยกับผีคนนี้นะครับ และแล้วเราก็ต้องถือกุญแจอยู่ด้วย แล้วเราก็ต้อง เก็บปลาใน วอติโก้ให้ครบทุกตัวด้วยนะครับ
ครับ
นี่น้องมังกรมีทุกตัวแล้ว
อ่าฮะ อ๋อ มันถึงจะเปิดประตูได้เหรอ
ใช่แล้วเราก็ต้องถือกุญแจอยู่ด้วยนี่
โอ้กุญแจอันมโหฬารเหรอ ไม่ใช่
ไม่
กุญแจอันใหญ่โตไม่ใช่มโหฬารนะทุกคน
<laughs> มาโหยาน จะใช้จะเอาใหญ่โตปกติดีกว่า
อ่ะจะใหญ่โต
ฉันสามารถ ตำนานบอกว่ากุญแจซ่อนลับอยู่ในเวอร์ติโก้นี่ไงจะถืออยู่เนี่ย
<laughs>
โอเคโอเค
ได้ยังได้ยัง
โอเค นี่
อูเสียบอย่างนั้นเหรอ
หมุน อย่าเปิดอย่า
โอ้ยสั่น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 พื้นสั่น
โอ้ยกล้องสั่นกล้องสั่นกล้องสั่น
พื้นสั่น
ยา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 
สั่นสะเทือนน่ะ
โอ้ยฝุ่นเต็มเลย
โอ
โอ้
้
นี่ที่ไหนเนี่ย
แล้วเราจะออกไปได้ใช่ไหม
เราน่าจะต้องกระโดด obby นะคะมังกรเป็นมังกรไม่ค่อยชอบ obby เลยมังกรรู้สึกว่าถ้ามังกรกระโดด obby มันจะตุย แต่ไม่เป็นไรเริ่มเลย
จุ่ม
จุ่ ตุ้มทำไมมันดูสั่นๆอ่ะ
มันเหมือนขยับได้นิดนึง
นี่ไง
ขยับได้เฉยๆนะ
แมวทำไมหนูรู้สึกว่าข้างหลังหนูหินมันเริ่มหล่นไปเรื่อยๆแล้วแบบไอ้จริงด้วยแม่มันหล่นไหน
เฮ้ยบ้า เอ้า มันร่วงเหรอ
มันร่วง ว้าวปลาแม่แป้งเราถึงกันแล้ว
แล้วเรามาหาอะไรเนี่ย
เรามาตกปลากันครับ นี่ในนี้ นี่คือ The Depth นะครับ
โอ้
ความลึกเนี่ย The Depth
ทำไมไม่มีคนเลยอะลูก
ไม่รู้อ่ะเขาเปิดกุญแจไม่ได้มั้ง
อ๋อ
เขา มา นี่น้องมังกรมีของใหม่มาจะนำเสนอ
คือ
นี่เครื่องทำลายน้ำขึ้นน้ำลง
โบ
สิ่งนี้จะทำให้เราว่ายน้ำเร็วขึ้น
ว้าว
ดูนะนี่คือปกติที่เราว่ายนี่ถ้า first person ด้วย
อ่ะฮะ
นี่คือความเร็วปกติและนี่คือตอนใช้เครื่องทำลายน้ำขึ้นน้ำลงย่า
อ่ะฮะ อ๋ออันนี้เร็วขึ้นแล้วเหรอ
นี่ นี่เนี่ยแม่งจากแบบเนี้ย
อ่ะ
แม่แม่ดูนะ แบบเนี้ยไปแบบเนี้ย ไปแบบเนี้ยเนี่ยแม่แบบเนี้ย เร็วขึ้นไหมล่ะ
อืม
เด็
แล้วไปไหนเนี่ย
นี่เราจะมาตกปลาตรงนี้กัน แม่แป้งครับแม่จะให้หนูใช้เบ็ดอะไรในการตก
เอาก็เอาที่มันดีที่สุดนะสิลูก
ก็อันที่หนูใช้อยู่ตอนนี้แหละ
โห
ใช้เหยื่ออะไรดีอะ
ทำเพื่อ
ใช้เหยื่ออะไรดี อืมเอาเป็นเหยื่อ อืมไม่ใช้ดีกว่า
เอาทำไมอ่ะ
เอ๊ะทำไมรู้สึกมันมืดมืดอะ
จริง
บรรยากาศมันแปลกๆอะ อ่ะ
มันน่าจะเป็นตอนกลางคืนปะ
ก็แกะนะครับแต่เราตกปลากันเลย ทำไมมันมืดขึ้นเรื่อยๆช่างมาเถอะเราตกปลากันเลยอย่างแรกเราต้องเวียงเบ็ดไปแล้วกดเขย่านะครับ
เขียวเขียว
เขย่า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  ย่าตัวแรกที่หนูได้ก็คือมาดูกัน ปลามันดิ้นน่ะ
อุ้ยหลอดแบบนี้แม่ตกได้
ว้าวบิ๊กอะไรเนี่ย
บิ๊กอะ
บิ๊ก บิม บิ๊กอะไรอ่ะ เอาอยู่ดีๆมันก็บอกว่าตอนกลางคืนนะแม่แบ่ง
เอา มืดซะงั้น
ทำไม่ดี มันดูมืดๆแหละ แต่ไม่มืดหรอกขนาดนั้นไม่มืดขนาด
ใช่ก็พอเห็นอยู่
ใช่วันนี้เราจะตกปลาให้ได้ปลาระดับ legendary เลย
เลอ
ใช่เพราะว่าปลาที่หนูเอาไปขายก็ตกได้ในนี้นี่แหละ
ปลานี้เหมือนหัวไม่มีนะก่อน
น่าจะ ปลาที่หนูเอาไปขายตอนคลิปคลิปที่แล้วอ่ะ
อืม
หนู หามาจากที่นี่แหละ
โอ้จริงดิ
ใช่ หามาจากที่นี่
ขายได้หลักหมื่นก็เยอะนาหลายตัวเลย
อย่าอย่าอย่า เก็บประมาณวันหนึ่งเลยนะตัวนั้นอ่ะพวกนั้นอ่ะ
โอ
วัน้ วันสองวันอ่ะกว่าจะได้ ต้องมีอีเวนต์มืดด้วยถึงจะได้ปลาไอ ไอปลา ไม้ดินมังกรนั่นอ่ะ
อ๋อ
สามหมื่นนั่นอ่ะต้องมีอีเวนต์
และอันนี้อีเวนต์มืดไหม
ไม่มืดไม่นับแม่แบ่งมันต้องมืดกว่านี้มันต้องแบบมืดตื้อเลยอ่ะแม่แบ่ง
เหรอ มองไม่เห็นเลยเหรอ
มันจะแบบมืดตื้อเลย
อ่าฮะ
แต่ตอนนี้ยังไม่มีอีเวนต์มืดตื้อตื้อ
ครับ
แม่แบงว่าเราจะได้ปลาดีๆกันไหมเนี่ย
ก็ไม่รู้ดิก็หนูบอกว่าในนี้มีปลาดี
ใช่ในนี้มีปลาดีๆ แต่เราจะตกได้ไหมมาดูกันเลย หนูจะใช้เคล็ดลับวิชาของหนู
ๆคือ
วิชาตกปลาถอยหลัง
มันต้องใช้เหยื่อเปล่า
ต้องใช้เหยื่อเหรอครับงั้นเดี๋ยวหนูขอดูกันว่า พวกตัวพวกนี้เขาเขาชอบกินอะไรบ้าง ฉลามตัวนี้เขาชอบกิน หัวปลาเหรอครับ
อืม
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับมันก็ขอไป มันก็ขอว่ายน้ำแป๊บนึงโอ๊ยมืดจัง
นั่นน่ะสีมืดตื้อเลยอ่ะ
ใครใช้นาฬิกาเร่งเวลาให้กลายเป็นตอนเช้าอะแม่แบ่ง
ได้เหรอ
มีคนใช้อ่ะ
ตอนนี้ใช้ใช้อยู่เหรอครับ
อือฮึตอนนี้มีคนทำให้กะอยู่ดีๆก็จะกลายเป็นตอนเช้าแล้วเนี่ย
โอ้
วันนี้หนูเตรียมกรงปูมาด้วยล่ะ
เยอะเช้าแล้ว
เราจะ ว้าวสว่างสวย โอเคแล้วเราก็จะวางกรงปูกันนะครับ
โอ้กงปุยมีเยอะจัง
มีตั้งสิบอันเนี่ยซื้อมาแค่นิดเดียว โอเค เราจะเริ่มตกกันตรงนี้เลยไหมอ่ะ โอเคตกตรงนี้เลยนะครับ
อันนั้นผีเหรอนะม่วงๆอยู่ตรงนั้นอ่ะ
ชีเต้าครับ
อ๋อ
เห็ดครับ
เห็ด
ใช่ครับเห็ด ไปเลยตกปลากัน อย่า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  มาดูกัน เฮ้ยแม่เป็นทำไมมันดูเหมือนมีหนวดด้วยอ่ะเหมือนปลาหมึกเลยอ่ะ
จริงดิจริงดิ
ไม่ลองดูที่น้ำชี
จริงจริงจริง
ว้าว
เอ้ยปลาหมึกอะเป้า
อย่า
ปลาหมึกจริงด้วยทุกคนมัน
ไม่ปลาหมึกเหรอครับ
ไหนดูสิปลาหมึกยังไงโอ้ปลาหมึกเรืองแสง
นี่ครับ ว้าวน่ารัก ตัวต่อไปที่เราจะได้ก็คือ เราหาเบ็ดที่ มังกรเดี๋ยวมังกรหาสิ่งตื่นเต้นทำดีกว่า
อะไรอ่ะ
เอาเบ็ดที่ติดลบความยืดหยุ่นมาตกที่นี่
โอ้
ดีไหม
แล้วมันจะได้ดีไหมอ่ะ
มันปลามันจะดิ้นเพิ่มขึ้น
ไม่ใช่ก็รู้มันดิ้นเพิ่มขึ้นแต่มันจะดีกว่าไหมโชคมันจะดีกว่าไหม
ไม่ครับแค่มันจะตกปลาได้เร็ว นี่ยังนี่ยังเบ็ดนี้เลยมังกรขอนำเสนอ
ลองดิ
ก้านไมดัสเป็นก้านทองอลามที่ทำมาจากโรงงานอุตสาหกรรม
โอ้
นี่
นึกว่าก้านใบมะยม
นี่ กดเขย่าแค่ แค่แค่ เฮ้ยจะเป็นตัวอะไรอ่ะทำไมมัน
อุ้ยเหลืองเหลือง
ทำไมมันติดลบความเร็วในการคืบหน้า สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ
หนูหนูหนู
ดิ้นมากเลย ดิ้นมากเลยทำไมดิ้นจังเลย
หนู
ดิ้นดิ้นดิ้นนะดิ้นมากดิ้นมากดิ้นมากอ๋อจ้าย่าย่าย่า
ก่อน
โอ้โนโอ้โนโอ้โน ทำไมมันดูดิ้นจังครับ ทำไมตอนเราใช้เบ็ดดีๆมันไม่ได้แล้วทำไมตอนเราใช้เบ็ดแบบนี้มันได้
โอ้หอยเหรอ
นี่มัน
หอยทอง
หอยนางรมแบบสีทอง หนูลืมบอกเบ็ดนี้สามารถมีโอกาสที่ฉันจะตกได้ปลาแบบสีทองค่ะแม่แป้ง
โอ
หก้สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ
โอ้งั้นมันก็ดีกว่าเบ็ดไอ้นั่นไหมอะ
ไม่รู้ครับแต่ตัวต่อไป
เหมือนทองทอง
ใช่เหรอ
ทองทอง
ใช่เหรอครับ
อะไรอะ นั่นไง แปวแววมันคือ
หอย ปกติ
เหรอ
ไม่หอยแบบเมื่อกี้นะอันนี้หอยปกติ ตัวต่อไปเฮ้ยแม่งสีชมพูทำไมสีชมพูอ่ะ
อู้ อู้สีชมพู
มันตัวอะไรอ่ะตัวอะไรอ่ะทำไมสีชมพูอ่ะ
สีชมพูตัวอะไรตัวอะไร
มันตัวสีทำไมสีชมพูตัวอะไรอ่ะตัวอะไรตัวอะไรตัวอะไรทำไม
เฮ้ยมังกรจะหลุดแล้ว
มันติดลบสิบห้าเปอร์เซ็นต์มันดิ้นมากเลยมันดิ้นมากเลยอ่ะ
มัง
ไม่
โอ้
นะ
มันก่อนอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
มันดิ้น มันดิ้นมันดิ้นมากมันดิ้นมากดิ้นมาก
จะได้แล้วลูกจะได้แล้ว
no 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 no
ก่อนใช้ ความสามารถทั้งหมดที่มี
ใช้สมาธิ สมาธิ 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 เย้
โอ้โหไปยังอ่ะ
ตัวใหญ่มากเลย
อะไรอ่ะ
นี่ ปลากั้งปลาแบบตัวใหญ่บิ๊กบึ้ม
จ้างปลาทอง
กั้งปลาทอง โอ้ my god และตัวต่อไปเราจะได้ปลาดีไหมทำไมรู้สึกเปลี่ยนไปใช้แบบนี้แล้วดูมันมงคลขึ้นเยอะเลยอะ
ได้แต่สีทองเหรอ มงคลนะ
อ้าวเกลือเฮ้ยทำไมมันดูสีทองทองอ่ะตรงนั้นอ่ะ
ก็บอกเบ็ดอะไรเดี๋ยวได้แต่สีทอง
ว้าว แม้ว่าจะเป็นตัวอะไร
ตรงนี้ไม่ค่อยดีนะเอ๊ะ
จ้า ตัวอะไรอะ เส้นก๋วยเตี๋ยวเหรอ
เส้นก๋วยเตี๋ยวไอ้อย่างอ่ะ
เส้นก๋วยเตี๋ยว
ถามจริง
<laughs> หนูไม่รู้ เดี๋ยวหนูขอไปดูประมูลสัตว์น้ำแป๊บอันนี้หนูได้แล้ว ว้าวแม่แป้งหนูสำเร็จอันนี้แล้วหนูได้ปลาทุกตัว มันคือเศษโลหะครับแม่แป้งแต่ของเรามันกลายเป็นสีทอง
อ๋อ อ๋อฮะ
ว้า ไหนขอดูหน่อยเขาบอกว่าเราได้ popper มาอันนึงไม่ใช่เหรอ นี่ไง
เหยื่อเหรอ อะไรอ่ะ
bobber ค่ะแม่แม่ของตกแต่ง
อืม
ให้ดูนี่
อ้าว
ของตกแต่ง
ตกแต่งเฉยๆเนี่ยนะ
น่าจะนะครับ มาดูกันว่าเราจะได้อะไร ของตกแต่งดีมันก็ต้องดีสิ อืมทำไมตัวนี้ไม่ทองอ่ะ
ไม่ทองแดงๆวะ
อย่าบอกนะว่าแดงๆขาวๆแบบนี้
คือ
ปู
โอ้ยปูน้อยอ่ะ
เราจะ เราจะเก็บกองปูกันก่อนนะครับทำไมเราได้แต่หินน่ะ จบ
จริงเหรอ
ใช่เราได้แต่หินเศษเหล็กอะไรพวกนี้ ได้แต่อะไรเศษเหล็กเศษหินอะไรอ่ะไม่เอาหนูอยากได้ ของดีๆจากกรงปูมันมีบ้างไหมเนี่ย เนี่ย
เราไม่ได้ใส่เหยื่อเปล่า
เกลือหมดเลย <laughs> เราจะตกต่อถ้าเราได้ปลาลีเจนอีกตัวเราจะปิดคลิปแล้ว
โอเค
เนี่ย
วู้
อย่าตกด้วยความรวดเร็วย่าอย่ามาจับหนูนะเงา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  ย่าไม่ถือทองอ่ะ ย่าย่าย่าเดินขึ้นมา เดินขึ้นมาทำไม
ไม่ค่อยดิ้นเท่าไหร่นะลูก
ย่าหอย
แยะ หอยนี่ตลกอ่ะ
หอย เกลือมาแม่งตัวต่อไป ตัวลายสีทองทองอ่ะ
เดี๋ยว
อย่าบอกนะว่า
หรือเราต้องเปลี่ยนเบ็ด
อย่าบอกนะว่านี่เส้นก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
อีกแล้วเหรอ
ใช่เส้นก๋วยเตี๋ยวจริงด้วย
อีกแล้วอ่ะ
เราไม่เกลือขนาดนั้นหรอกแม่แป้ง ย่าย่าเอาเผื่อดึงเบ็ดกลับ
เอ้า
ทัดดีทัดดีขออีกรอบขออีกรอบ ย่า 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 อะไรอ่ะเฮ้ย
เส้นก๋วยเตี๋ยวยักษ์
ก๋วยเตี๋ยวยักษ์ ก๋วยเตี๋ยวยักษ์ทำไมดิ้นจังอ่ะ
จริงดี
ก๋วยเตี๋ยวยักษ์ดิ้น
เส้น ดูมันใหญ่ๆยักษ์ๆนะ
ก๋วยเตี๋ยว เอาปลาหมึก
อ๋อเพราะสีทอง
นี่ก็เส้นก๋วยเตี๋ยว อ่ะตัวต่อไปตัวต่อไป เฮ้ยสีทองมาแล้วสีทองมา
โอ้ โหสีทอง
ตัวอะไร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 อย่าดึงมันขึ้นมา
ดิ้นไหมดิ้นไหม
ดิ้นมาก
โอ้ยดิ้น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 
ดินดินดิน ดิน ดินจังเลยหยุดดินได้บ่ บ่ได้
โอ้ยไม่เล่นไม่ได้แน่อย่างเงี้ย
โอ้ โอ้ยหลบซ้ายหลบขวาหลบหน้าหลบหลัง
โอ้ยจะหลุดอยู่แล้วลูก
มันหลบซ้ายหลบขวาหลบหน้าหลบหลังอะ ยา ยา
สุดร้อนเลยสุดร้อนเลย
ยายาอ่ะ no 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 no
อีกนิดเดียวลูกอีกนิดเดียว
no ไป no ไป no ไป
อีกนิดอีกนิ
ไม่นะ
ด
ไม่นะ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  ไม่นะ
อีกนิดลูกอีกนิ
ไม่ ไม่
ด
ทำไม
นิดเดียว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 
เย้
เย้มันคือ
ไมดัส
กุ้งปะอะไรอะ
นี่
เย้
เราได้แล้ว
มันคืออะไร
มันคือไมดัส
legend เหรอ
ใช่เป็นระดับ Legendary
เย้ปิดคลิปได้แล้วทุกคน
เย้ วันนี้น้องมังกรขอลาไปก่อนนะครับ ถ้าอยากให้น้องมังกรอัดคลิป map Fisch อีกก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ บายบุย